อันนี้คือสเก็ตบอร์ดนะท่านผู้ชมนะน้องๆนะครับนะดูนะครับสเก็ตบอร์ดนี่ล้อยกไม่ได้นะข้างล่างนะไปล้อมีสีสีอ่าลอง drift ดูหน่อยได้ไหมถ้าใช้สำหรับสเก็ตบอร์ด หนึ่งสองปุ๊บ โอ้ โอ้ได้อยู่ได้อยู่นี่ได้ อ่าพอได้ สามสอง action
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาอะไรคะ
เราจะมาทำ
หันหน้ามาหน่อย
challenge
ทำ challenge อะไรครับท่านผู้ชม
สเก็ตบอร์ด ปะทะสเก็ตเซิร์ฟสเก็ต
ธรรมดา โอเค วันนี้เราจะมาขี่นี่ครับน้อง Meesook Channel ครับท่านผู้ชมนี่ครับ เราจะมามีแฟนกับถามมาใช่ไหม เอฟ ซี เขาถามมาว่าจะมาเล่นยังไงเซิร์ฟสเก็ตกับสเก็ตบอร์ดมาปะทะกันให้ดูท่านผู้ชมมา
แล้วก็ให้รีวิวสเก็ตบอร์ด
พร้อมแล้ว ใช่พร้อมแล้วไปกันเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่นะตรงเส้นนี่นะเดี๋ยวน้องมีสุขจะมาปึ๊บนะครับเดี๋ยวเราจะทาบเส้นก่อนอันนี้คือสเก็ตบอร์ดนะครับน้องๆอันนี้คือสเก็ตบอร์ดส่วนนี้คือเซิร์ฟสเก็ตนะครับอ่าเราจะลองขี่ไหนก่อนดี อ่า
ขอขี่
ขอขี่อะไรก่อน
ขี่สเก็ตบอร์ดก่อนแล้วกันเพราะว่าน้องมีสูงไม่ค่อย
สเก็ตบอร์ดนะ อ่าน้องมีสุขไม่ค่อยได้ขี่สเก็ตบอร์ดนะสเก็ตบอร์ดฝั่งนี้เลย อ่ามาหาคนตัวตรงนี้ครับ พร้อมไหมครับพร้อมแล้วไป โหอันนี้มันเร็วมากนะสสมัยก่อนที่น้องมีสุข เล่นตรงนี้นะครับเร็วมากเลยนะครับนี่เห็นไหมครับลื่นลื่นลื่นมันลื่นปืนเลยนะท่านผู้ชมนะ ปึ๊บอ่ะขอไม่ขอต่ออีกขี่วนไปที่เดิม วนไปที่เดิมเลย เนี่ยเนี่ยดูแล้วครับ นี่โอ้ อ่าเป็นไงบ้างลื่นไหม ลื่นดีมากเลย
น่าจะลื่น
น่าจะลื่นดูทรงผมก่อนนะท่านผู้ชมนะโอ้ยทรงผมนี่สวยปิ๊งปังปิ๊งปังมากเลยไอ้เซิร์ฟสเก็ตบอร์ดท่านผู้ชม นี่ครับเซิร์ฟสเก็ตบอร์ดของเรากระดานของเรามันจะไม่เรียบเท่าไหร่เออกระดานของเราจะไม่งอขึ้นนะกระดานของเราจะเป็นเรียบๆอย่างนี้นะครับเป็นสเก็ตบอร์ดแบบจวดนะครับอันนี้คือปาก
แล้วก็โยกจาก
อ่า โยกได้เหมือนกันเห็นไหมครับปึ๊กกักกึกกักกึกกักกึกกักอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยดูนะครับเป็นแบบ ซี เอส เจ็ด เนาะ อ่าไปครับพร้อมแล้วจวด หนึ่งสองเอ้า นี่ครับอันนี้จะโยกได้นี่ feeling มันมันต่างกันนะ feeling นะนี่ท่านผู้ชมเห็นไหม อ่า โอ้โหเป็นไงบ้าง feeling มันต่างกันนะ
มันต่างกันตรงที่มันโยกได้แล้วก็โยกไม่ได้
อ่า โอเคค่ะ
แล้วก็ต่างตรงล้อด้วย
โอ้
ล้อมันจะฝืดนิดหน่อย
ล้อจะฝืดนิดหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าเซิร์ฟสเก็ตล้อมันจะลื่นใช่ไหม อ้าวพ่อขออีกครั้งได้ไหมคะ
ค่ะ
อ่าไปเลยค่ะไปเลยค่ะโอ้วันนี้แต่งตัวทรงผมจ้าบมากเลยนะท่านผู้ชมนะ ไปครับไปครับโยกเลยครับโยกเลยครับโยกเลยครับ โยกเลยครับโยกเลยครับโยกเลยครับ นี่ ต่อยหน่อยต่อยหน่อยท่านผู้ชม นี่ครับแฟนคลับบอกว่าเห็นน้องมีสุขขี่แล้วดูเพลินๆอ่า ไปแล้วครับท่านผู้ชมต่อยหน่อยต่อยหน่อยไปแล้ว น้องๆดูมีสุขนะครับ นี่ นะครับวันนี้ฝนไม่ตกเราก็เลยได้มีโอกาสได้มาขี่นะท่านผู้ชมนะ
ฝนไม่ตกเหรอ
อืม มันตกตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานนี่ฝนตกหนักเลย อ่าดำอีกดำอีกครับ ไปปั๊มเยอะๆปั๊มเยอะๆฝึกปั๊มเยอะๆถ้าไม่ปั๊มไม่ได้ออกกำลังกายนะ อ่าขึ้นใหม่เลย <laughs> ตรงนี้มันติดลมนิดนึงท่านผู้ชมตรงที่สีเหลืองๆนี่มัน มันพื้นจะหนึบนะครับ นี่ นี่ น้องมิสุก็เริ่มโยกได้ประมาณสักเดือนที่แล้วนะเอาไปต่อครับโยกไปต่อ นี่ดูเอวซะก่อน อ้าวอีกหน่อยถ้าชำนาญเดี๋ยวพ่อจะสอนดิฟนะครับเดี๋ยวจะสอนดิฟนะแล้วก็ถ้าโควิดหายนะครับเดี๋ยวเราก็จะเก็บตังค์แล้วก็ไปขี่ที่ลานสเก็ตดีๆนะ เออลานสเก็ตที่ชลบุรีนะ นะครับ ทำอะไรคะ
เมื่อกี้เรามี
ดิฟเหรอ
ดิบ
อ๋อดิฟดิฟยังไงเอาลองลองดูคร่าวๆสิตอนนี้มีสุก็กำลังหัดดิฟเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะดูจากหลายๆช่องพี่ๆหลายๆช่องนะครับดูนะครับดิฟยังไงนะหนึ่งสองอะจิอะดิฟอะอะจุอะจิจะ เออโอ้แต่ก่อนก็ทำได้นะมีสุก็ทำได้แต่ว่าตอนนั้นมันเป็นทำโดยไม่ได้วิ่งใช่ไหมเอออ่าตอนนี้ลองดูครับลองดู ไป้าย ลองดิฟนะดิฟเบาๆนะครับอย่าดิฟแรงนะ อ่ะน้องๆลองดูนะครับอ่ะลองดิฟเบาๆดิฟเบาๆดิฟได้ไหม ดิฟได้ไหม ดิฟเลยค่ะ ดิฟได้ไหม <laughs>
เมื่อกี้มันมีหลุม
อ่ามีหลุมก็เลยดิฟไม่ได้
มันมัน
อ๋อ
ยกเลย
โอ้ มันดิฟไม่ได้ท่านผู้ชมมันมีหลุมตรงนี้นะครับไม่เป็นไรครับ
น้องสุก็เลยยกเลย
อ๋อก็เลยเป็นการยกแทน
ใช่
โอ้ดิฟไม่ได้ยกแทนโอ้เป็นการยิบโอ้ยกดิฟ ไปต่อครับ ยาวๆรอบนี้นะพอรอตรงนี้นะ ระวังทรายตรงนั้นด้วยระวังทรายด้วยอ่ามันมีทรายนะตรงนั้นเพราะว่า ฝนมันตกร่อนดินไหลมาท่านผู้ชม ตรงสนามฟุตซอลนะ ยาวๆ ปั๊มต่อเลยปั๊มต่อเลยค่ะ อ่า ปั๊มต่อเลย พื้นของเราก็จะคู่ขะนิดนึงนะครับมันจะมีหลุมนิดนึง หึอะไร อะไรท่านผู้ชม ฮะ โอ้ อันนี้เมล็ดยางนาปิวมาจากไหนเนี่ยโอ้ต้นต้นมันอยู่นู่นท่านผู้ชมสูงสูงนู่นนะ นี่โอ้ดูนะมันจะปิวนะท่านผู้ชมฟืดนะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับมันบินเห็นไหมเอาสุกลองโยนที่หนึ่งสองโยน ว้าว นี่ครับ ความสุขของนาง <laughs> ปกติเราจะได้ไปขี่ที่อื่นนะครับแต่ว่าตอนนี้ ห้าหกเดือนมานี้นะครับมันออกไปไหนไม่ได้เนาะน้องๆเพราะโควิดครับ แม้งั้นเราก็จะได้ไปขี่ที่สนามชลบุรีแล้วล่ะนะ ตอนนี้ก็ นี่เราก็ขี่อยู่ที่สนามนี่ไปก่อนนะครับเพราะสนามรวมก็เป็นที่พักของอ่าผู้ป่วยติดเชื้อโควิดเนาะ มันเป็นโรงพยาบาลสนามไปแล้วนะครับเราก็ทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องขี่ได้ตรงนี้อย่างเดียว
เมื่อกี้น้องมีสึกเย็บด้วย
อ้าวดิฟลองดิฟดูใหม่สิเอาหัดดิฟดิก็ต้องหัดดิฟบ่อยๆนะ ถ้าไม่หัดดิฟบ่อยๆมันก็จะทำไม่ได้นะครับอ่า ลองดูปุ๊บอ่าลองดิฟดิ อ่า อ่า วนแล้ว โว้วไม่ธรรมดานะเนี่ยวนแล้ววนแล้ว <laughs> ดิฟอยู่กับที่ได้เนาะลองดิฟลองดิฟแบบไม่อยู่กับที่ได้ไหมขี่ไปแล้วดิฟด้วยนะอ่าลองขี่ไปแล้วดิฟนะ อ่าลองดิฟหน่อยดิฟหน่อย นี่ ท่านผู้ชมดูดูใหม่ดูใหม่หนึ่งสองสามดิฟนี่ ดิฟ
ก็
เหรอ
ก็ก็ตื่นเต้นนิด
อ๋อตอนดิฟจะตื่นเต้นด้วยเหรอโอ้ท่านผู้ชมแต่ต้องระวังเนาะเพราะว่ามันจะถ้าขี่เร็วมันดิฟไม่ได้มันจะหัวทิ่มนะท่านผู้ชมนะ
ค่ะ น้องมีสุขเคยดิฟแล้วมัน
อืม อ๋อ ต้องหัดบ่อยๆอ่ะไปดิฟอีกสักสองรอบดิฟอีกสักสองรอบจวด อ่ะโชว์ดิฟค่ะโชว์ดิฟค่ะนี่นี่ เอาดิฟค่ะใกล้ๆหน่อยอ่ามีการขย่มด้วย อ่า
เมื่อกี้มันจะหยุดหนูก็ดิฟ
โอ้ยดิฟแล้วก็ตวัดเพิ่มใช่ไหมดิฟแล้วก็ตวัดเพิ่ม อันนี้โอ้โหอันนี้คือสเก็ตบอร์ดเนาะเอออันนี้คือเซิร์ฟสเก็ตอ้าวไหนลองสเก็ตบอร์ดหน่อยสเก็ตบอร์ดลองดิฟอยู่กับที่แล้วท่านผู้ชมน้องๆนะครับนะดูนะครับสเก็ตบอร์ดนี่ล้อยกไม่ได้นะข้างล่างนะเป็นล้อมีสีสีอ่าลองดิฟดูหน่อยได้ไหมถ้าใช้สำหรับสเก็ตบอร์ด อ่า
น้องสุขก็นิดหน่อยนะ
ดิฟได้นิดหน่อยอ่ะขอใหม่ครับ มาดูฝั่งนี้หน่อยหนึ่งสองปุ๊บ โอ้ โอ้ได้อยู่ได้อยู่นี่ได้ อ่าพอได้ อ๋อ นี่ นี่สองครั้งนี่สามครั้งสี่ครั้งโอ้ยอ่าไหนต่อไปลองลองขี่ได้ไหมลองวิ่งไปแล้วก็ดิฟนิดหน่อยแต่
น้องสุขน่าจะไม่เป็นนะ
มา
น้องมีสุขก็ทำเพื่อท่านผู้ชม
ถูกต้องอ่าเพื่อท่านผู้ชมน้องมีสุขก็จะทำนะคะ ระวังด้วยนะคะ นี่อ่าลองดูค่ะ อุ้ยได้ได้ได้อุ้ยแจ๋วเลยแจ๋วเลยเอาลองลองกลับมาตรงนี้ตรงนั้นมันมีหลุม เอาลองดิฟดูลองดิฟดูนี่ ค่อยๆเคลื่อนอ่าถูกต้องลูกอ่า อุ้ยเพราะว่าสเก็ตบอร์ดมัน drift มัน drift ได้ดีกว่าเซิร์ฟสเก็ตอีกเนาะ เพราะว่าฐานมันกว้างท่านผู้ชมฐานมันกว้างนะฐานล้อมันกว้างนะครับ โอเคขอขออีกสองรอบขออีกสองรอบ อ่าทำเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดูนะ หนึ่งสองมา เอาอ๋อดิ โอ้ยขัดขวางจริงๆนี่ไม่รู้หน้าที่อ๋อดิไป จอดีครับนี่ โอ้ มา หนึ่งสองมา อ่าอุ้ยเวลาดิฟล้อล้อมันไฟออกเลยนะมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะท่านผู้ชมโอ้โห ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ การขี่เซิร์ฟสเก็ตนะครับ versus สเก็ตบอร์ดกับเซิร์ฟสเก็ตเนาะก็จบลงไปแล้วนะท่านผู้ชมนะช่วงนี้เราก็จะมาถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับตรงสนามนี้แหละนะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายทุกวันนะขี่เซิร์ฟสเก็ตบางวันที่ฝนตกเราก็ต้องขออภัยนะครับต้องลงคลิปอย่างอื่นด้วยนะครับ วันนี้น้องมีสุขครูตั๋วนะครับแม่ตุ๊กกี้ครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย